ครับผมมาครับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอนี่เลยมีดพับสปริงออโต้เนี่ยครับขนาดใบนี่น่ารักมากนะฮะหนึ่งฝ่ามือนี่ปิดมิดเลย เนี่ยครับสวย ดุ วิธีเปิดปิดนะฮะคลิกถอยหลังปุ๊บดันไปหน้าก็เปิดใบปั๊บ รวดเร็วทันใจ ตัวนี้เป็นผิวสีเงินนะครับ Silver นี่ครับ แล้วก็ที่ท้ายนะครับผมก็มีรูเอาไว้คล้องพวกสายกุญแจสายข้อมืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะคล้องนะครับ อันนี้สีเงินต่อไปดูสีดำ สีดำก็เป็นระบบสปริงเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นสี สีดำก็ดูดุสวยเอาจริงไม่ล้อเล่น ครับขนาด1ฝ่ามือเล็กๆนี่เก็บมิดเลย เห็นไหมครับ งานสวยปุ๊บจะแบบ river grip ปุ๊บชับชุบชับ คล่องแคล่วครับถนัดเข้ามือปิดใบเปิดใบชุบชับชุบชับ สวยงานเนียบใช้ได้ใช้ได้ ใครสนใจก็ซื้อได้เลยครับมีของพร้อมส่งขอบคุณครับ